หมอคะ หนูกินวิตามินบีรวม กินโคคิวเทนทุกวัน แต่ทำไมยังง่วงยังเพลีย นอนไม่หลับเหมือนเดิม หรือว่าร่างกายหนูกำลังพังโดยไม่รู้ตัวคะ
โอเคครับ ปัญหาสำหรับเคสนี้นะครับไม่ได้อยู่ที่การกินน้อยเกินไปนะครับแต่เป็นปัญหาจากระบบฟื้นฟูร่างกายคุณกำลังพังอยู่ 3 อย่างแบบเงียบๆนั่นเองหนึ่งเลยคือปัญหาเรื่องไมโทคอนเดรียที่เริ่มล้าเริ่มขาดระดับ NAD ในร่างกายนำมาซึ่งปัญหาเรื่องเพลียระหว่างวันทำให้ง่วงทำให้สมองคุณตื้อได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยในการแก้ปัญหานี้ให้คุณได้อย่างดีเลยคือการกินสารตั้งต้นของ NAD+ ครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือวิตามิน B3 ที่ชื่อว่านิโคตินาไมด์2เลยก็คือ D-ribose ครับและ3ครับตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากๆในการฟื้นฟูไมโทคอนเดรียมันชื่อว่า resveratrol ครับสารสกัดจากเปลือกองุ่นนะครับและสุดท้ายคือ CoQ10 กินให้ได้ผลโดสตามงานวิจัยเนี่ยต้องกินให้ได้วันละ 100 มิลลิกรัมและ resveratrol ด้วยนะครับก็ต้องกินให้วันละ 100 มิลลิกรัมเช่นเดียวกัน เวลาที่แนะนำให้กินนะคือกินตอนเช้านะครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่คุณร่างกายคุณต้องการสร้างพลังงานมากที่สุดมีงานวิจัยชี้ชัดนะครับว่าการเพิ่มระดับ NAD+ โดยการใช้ D-ribose กับเจ้านิโคตินาไมด์สามารถเสริมสร้างระบบพลังงานของเจ้าไมโทคอนเดรียได้จริงและลดความล้าเรื้อรังได้มากกว่า 60% 2 การอักเสบเรื้อรังที่เซลล์สมอง ซึ่งอันนี้ก็แก้ได้ไม่ยากครับนอกจากการพักผ่อนที่เพียงพอแล้วคุณต้องกินสารอาหารเสริมที่มันไปออกฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระที่สมองของคุณโดยตรง ตัวแรกเลยก็คือเจ้าชาเขียวครับที่ชื่อว่า EGCG 2 เลยคือ resveratrol ตัวนี้เป็นตัวสำคัญที่ช่วยในการฟื้นฟูสมองได้อย่างดี 3 เลยเจ้า quercetin 4คือเจ้าเคอร์คิวมินนะครับจากสารสกัดขมิ้นชัน และ 5 เลยคือเจ้า fish oil นะครับผมซึ่งจะมีโอเมก้า 3 ที่เป็นสารสำคัญมากๆในการซ่อมแซมสมองของเราเสริมไขมันดีกับสมองของเราเวลากินที่ดีก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับทำให้กินพร้อมอาหารลดการเกิดกรดไหลย้อนโดยที่งานวิจัยหลายฉบับยืนยันนะครับว่าเจ้า EGCG จากชาเขียวกับเจ้าเคอร์คิวมินจากขมิ้นชันเนี่ยช่วยลดการอักเสบสมองได้เป็นอย่างดีและช่วยเสริมการทำงานของระบบประสาททำให้สมองคุณปลอดโปร่งมากขึ้น ส่วนเจ้า DHA จาก fish oil เป็นตัวนี้ช่วยให้การหลับลึกคุณดีขึ้นลดการอักเสบที่สมองคุณได้โดยตรงส่วน3คือเมลาโทนินครับแต่แนะนำว่าต้องเป็นโดสต่ำๆนะครับห้ามกินโดสที่สูงเกินไปเพราะปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่มีปัญหาเรื่องการนอนไม่ดีนะเป็นปัญหาจากการที่วงจรการนอนคุณไม่สม่ำเสมอ และถ้าให้ดีขึ้นนะครับถ้าคุณอยากจะนอนดีคุณต้องปรับลำไส้คุณให้ดีก่อนเพราะฉะนั้นแนะนำให้กินโปรไบโอติกนะวันละ 25 billion หรือ 25 พันล้าน CFU นะครับต่อวันจะเป็นโดสที่สูงนิดนึงแต่ช่วยเรื่องการนอนได้อย่างดีโดยเฉพาะสายพันธุ์2สายพันธุ์นี้ครับชื่อว่า Lactobacillus นะครับกับ Bifidobacterium นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยคุณภาพการนอนได้ดีมากๆและเมลาโทนินนะครับที่นักวิจัยบอกว่าให้กินเมลาโทนินวันละประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนนอนนะครับช่วยให้ร่างกายคุณง่วงและทำให้คุณเพิ่ม deep sleep ให้คุณได้จริงๆ โดยที่นักวิจัยจาก Medical Review พบว่าการกินเมลาโทนินวันละ 0.5 ถึง 1 มิลลิกรัมเป็นโดสที่ดีที่สุดนะครับในการปรับนาฬิกาชีวภาพของคุณให้ง่วงค้างและทำให้คุณนอนเป็นเวลาได้มากขึ้นนะครับที่สำคัญถ้าอยากนอนให้ดีนะต้องปิดจอก่อนนอนครับอย่างน้อย 1 ชั่วโมงเพื่อลดแสง blue light ที่มารบกวนการนอนคุณอ่านหนังสือว่าเบาไปช้าๆนะครับอาจจะอาบน้ำอุ่นประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนนอนครับเพื่อช่วยลดอุณหภูมิแกนกลางในร่างกายของคุณทำให้คุณง่วงนอนได้ง่ายขึ้นที่สำคัญเลยตอนเช้าเป็นช่วงนึงที่คุณต้องออกไปรับแสงแดดประมาณสัก50นาทีนะครับเปิดม่านรับแสงก็ได้ครับเพราะเวลาตอนเช้าที่คุณรับแสงแดดเนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะผลิตเมลาโทนินออกมาเก็บไว้ที่สมอง ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องง่วงเพลียนอนหลับไม่ลึกนะครับรู้สึกสมองมันเบลอๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแสดงว่าร่างกายคุณกำลังพัง 3 จุดนี้อยู่ครับพยายามปรับแก้ตามที่หมอบอกให้ดีนะครับถ้าคุณอยากรู้สูตรเคล็ดลับการกินอาหารเสริมเพื่อชะลอวัยอย่าลืมทักมาหาทางหมอโอกับทางแบรนด์ DRO ได้เลยครับ
ผมขอแนะนำสูตรชะลอวัยสูตรนี้ของหมอโอ นูตาพรามพิโนติก้า นูตาพรามช่วยบำรุงไมโตคอนเดรีย ศูนย์พลังงานของเซลล์ ส่วนพิโนติก้าลดการอักเสบในหลอดเลือด เพิ่มการไหลเวียนโลหิต ช่วยชะลอการเสื่อมของผิวและสมอง ทักข้อความมาหาหมอโอตอนนี้เลยครับ